สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่กันนภัทรกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอถามหน่อยค่ะว่าพี่กันเนี่ยมางานวันนี้งาน 99 ปีของครู
ครับ
ชาลีธารวิจิตรเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากๆนะครับ คือจริงๆ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นศิลปินเป็นนักร้องแล้วนะครับ แต่ว่า วันนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ได้มีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตร่วมกับศิลปินที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นตำนานของเมืองไทยหลายๆคนนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดบทเพลงของคุณครูชาลี อินทรวิจิตรนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เคยใช้ของเพลงของคุณครูเนี่ยตั้งแต่สมัยประกวดเดอะสตาร์แล้วนะครับ อย่างเพลงวันนี้ที่ได้ร้องคือเพลงหยาดเพชรนะครับ ก็เป็นเพลงที่เพราะมากๆครับ แล้วก็ดีใจที่มีบทเพลงอันทรงคุณค่าเหล่านี้ของคุณอาชาลีที่อยู่คู่กับคนไทยไปตราบนานเท่านานนะครับผม
หนูก็ตื่นเต้นเหมือนกันได้เจอพี่อะ
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอให้พี่กันฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็มีผลงานรายการนี่นะครับ The Golden Song เวทีเพลงเพราะนะครับ ติดตามได้ทุกวันอาทิตย์6โมงตรงทางช่องวันนะครับ เป็น commentator อยู่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีละครทางช่องวัน 31 นะครับ กับละครเรื่องผู้ใหญ่สันกำนันศรีครับ ติดตามได้ครับ
อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ